ถึงเวลาฉลามแหวกว่ายถึงเวลาไล่ล่าวิญญาณยุทธแห่งท้องทะเลเซียวไป เอส พี สาย support ตัวล่าสุด งานนี้ใครจะตกงานงานนี้ buff แรงแค่ไหนเดี๋ยววันนี้พาไปรีวิวกันครับ ว้าว เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็จะอยู่ทางด้านของสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนครับกับ ไอ ดี ของคุณอ้นนะครับอันนี้จารก็ยืม ไอ ดี คุณอ้นมาทำด้านของการรีวิวน้องเสี่ยวไป เอส พี เนื่องจาก ไอ ดี ตัวเองเนี่ยเปิดไม่ออกจริงๆเนี่ยเหมือนถ้าจะไม่ผิดเหมือนคุณอ้นบอกว่าเขาได้เกือบการันตีหรือการันตีนี่แหละนะครับถือว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ยิงเหมือนกันนะตัวจารเองเปิดไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ roll ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับแต่ก็ไม่ออกเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันก็แล้วกันนะครับ โดยทางด้านของน้องเสี่ยวไปนะครับจะเป็นสายช่วยเหลือตัวใหม่ล่าสุดของทางด้านของตัวเกมนะครับก็หลายๆคนน่าจะเคยรู้เคยเห็นอยู่แล้วว่าสายช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างแน่นครับแน่นมากๆตอนนี้มีเซียนต้าหลิวมีออสการ์นะครับมีหลงหลงนะมีทางด้านของตัว สีซื่อนะครับมังกรขาวจริงๆก็ยังพอเล่นได้อยู่นะตอนนี้นี่เรียกได้ว่า collection slot เนี่ยมีถึงกี่ตัวเนี่ยสาม สี่ ห้า หก หกตัวแต่ว่าพื้นที่ที่จะลงได้มีเพียงแค่สามตัวละครที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับจริงๆเนี่ยหลายๆตัวละครก็ยังสามารถ rotate แทนที่กันได้อยู่ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ buff ดูเวอร์วังอลังการอะไรแต่ว่าการเล่นอะไรต่างๆก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ในกรณีที่เราไม่มีตัวละครนะครับจริงๆพวกมังกรขาวอะไรพวกนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะแทนทางด้านของตัวละครอย่างออสการ์นะครับ โดยตัวละครเสี่ยวไปนะครับมาสายในทางด้านของการ buff แบบ full เพกพิเศษนะครับซึ่งในโพยของอ่าเขาเรียกว่าโพยเซิร์ฟนอกที่เขามีการเล่นกันเนี่ยตัวละครเสี่ยวไปเนี่ยมีการเอาลงไปแทนในหลายๆตำแหน่งนะครับซึ่งถ้าดูจากโพยที่ดีที่สุดเนี่ยคือการแทนเซียนต้าหลิวครับ แต่ทั้งนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องเอามาลองเล่นเองดูทีมตัวเองว่าเรามีของอะไรแบบไหนนะครับเราอาจจะขาดฟิวชั่นชิ้นนั้นอะไรชิ้นนี้ในการแทนที่ตำแหน่งในแต่ละ รูปแบบนะแต่อย่างน้อยเดี๋ยววันนี้จะจะพามารีวิวความสามารถก่อนว่าอะไรยังไงกันบ้างนะครับ โดยเสี่ยวไปเป็นตัวละคร support จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสองสายนะครับนั่นคือสายดอกไม้และก็สายกิเลสเดี๋ยวเรามาดูสายดอกไม้กันก่อนนะครับสำหรับเสี่ยวไปนะครับปีศาจฉลามวาฬขาวนะ ไอ้ฉลามอ่าฉลามขาวเนาะก็เป็นตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วเพราะว่ามีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ อยู่ด้วยนะครับ วงแหวนวิญญาณที่หนึ่งรูปแบบดอกไม้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งคลื่นฉลามนะครับเร่ง turn เพื่อนร่วมทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเสียหายสุดท้ายให้กับเพื่อนร่วมทีม จากการโจมตีด้วยทักษะถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้ห้า stack นะครับ อันนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อารมณ์คล้ายๆเหมือนไอ้เต่าเลยอะเออ buff damage สุดท้ายเพื่อนร่วมทีมอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้ห้าชั้น อันนี้ก็ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไปตั้งต้นนะ option วงแหวนนะครับเพิ่ม damage สุดท้ายที่ buff ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองหมื่นห้าพัน ปี ห้าหมื่น ปีนะครับหลังจากเราเนี่ยใช้ครบห้า stack ไปแล้วนะ การโจมตีครั้งแรกในแต่ละ turn ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ย damage จะแรงเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วนรอบกันไปปุ๊บก็แรงเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มไปอีกเอาง่ายๆว่ามันจะแรงดอกแรกที่เหลือมันก็จะตีแบบได้ปกติแหละอันนี้ก็เป็น option เสริมๆนะครับอันนี้ต้องให้เราวน turn กันหลายๆรอบหน่อยเพราะว่ามันได้แต่ละรอบได้แค่ครั้งแรกนะครับก็เอาหลงหลงมาไว้ดึงอ่ะ จันว่าเล่นกับหลงหลงก็ถือว่ายังดีอยู่นะ แล้วก็ damage สุดท้ายแรงเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ หนึ่งแสน ปีเท่ากับว่าเราเก็บได้ห้า stack เท่ากับว่าได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การตีครั้งแรกจะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ เอ้ย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปก็เบาลงมาแล้วก็พอ turn วนกลับมาเล่นใหม่รอบนึงมันก็ ตีแรงเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าจริงๆเล่นประสานกับหลายๆแหวนได้ดีนะ buff ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย วงแหวนวิญญาณที่สองรูปแบบดอกไม้ทักษะวิญญาณที่สองจิตแห่งการพิทักษ์นะครับเสี่ยวไปนะครับจะมอบ buff พิเศษให้กับเพื่อนร่วมทีม buff มีชื่อว่าผู้พิทักษ์ฉลามนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมตามความเร็วเริ่มต้นของฝ่ายเรานะครับเมื่อใช้ทักษะนี้สำเร็จเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายท้ายถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเราจะจะเพิ่มคำสั่งให้ทั้งหมดห้าคำสั่งนะครับอันนี้จะเป็นสถานะพิเศษและพิเศษมากๆครับโดยการดูเงื่อนไขการใช้แล้วเนี่ยจริงๆต้องให้ได้ คำสั่งทุกคนนะทุกคนต้องทำตามคำสั่งได้ไม่งั้นจะรู้สึกว่าทักษะมันยังขาดกลิ่นไปนะครับอ่ะอันนี้มาให้ดูเห็นไหม อาจารย์บอกไว้ก่อนว่าถ้าอาจารย์เอาไป test ให้ดูอ่ะมันจะไม่มีฉลามว่ายบนหัวนะอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น bug ของทางตัวเกมอยู่มั้งเพราะปกติมันจะมีฉลามว่ายบนหัวเพื่อให้เรารู้ว่าคนนี้ได้รับ buff อะไรไปเหมือนอารมณ์ stack บนหัวของน้องหลงหลงแต่คิดว่าพอพอลงกับหลงหลงไปด้วยแล้วเนี่ย มันเลยไปว่าขึ้นได้อย่างเดียวมั้งอันนี้อาจารย์เองก็ไม่แน่ใจทางด้านของตัวเกมนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาบอกเงื่อนไขคำสั่งของตัวเสี่ยวไปกันนะครับ สีฟ้านะครับเมื่อเราใช้สถานะควบคุมกับศัตรูนะครับสถานะสีฟ้าจะเกิดขึ้นบนเพื่อนร่วมทีมคนคนนั้นนะมันจะเพิ่ม หนึ่ง stack ต่อหนึ่งครั้งที่ใช้ทักษะนั้นๆนะครับเสร็จแล้ววน turn กลับมาเราใช้ทักษะควบคุมไปอีกมันก็ได้เป็นสอง stack สูงสุดที่ห้า stack ก็คือห้าคำสั่งนั่นเอง นะครับ ทางด้านสีเหลืองนะครับก็คือมีขอบเขตหรือว่าเขตแดนใน turn ของตัวเองนะครับก็คนที่ใช้คน อ่าอันนี้ก็จะเป็นอาอินนะครับเสี่ยวเสี่ยวไป มอบสีฟ้าให้กับตัวเซียวเซียวนะครับเพราะว่าเซียวเซียวใช้ทักษะควบคุมได้ สีเขียวครับ สีเขียวเขาบอกว่าฟื้นฟูพลัง เอช พี หรือว่าเสียสละเลือดตัวเองนะครับ หรือมอบโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม หรือมอบโล่ให้กับตัวเองก็ได้นะครับ อันนี้จะไม่แน่ใจว่าใครถือ น่าจะเป็น ตัวออสการ์เออไม่ใช่ออสการ์ดิ ตัวเซียนต้าหลิวนะครับ สีม่วงนะครับ สีม่วงคือฟื้นฟูเกตนะครับ สีม่วงคือฟื้นฟูเกต แล้วก็สีแดงนะครับ โจมตีใน turn ของตัวเองสองครั้งติดต่อกันนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เกิดทักษะนี้ขึ้นนะ จริงๆ ถ้าสมมติว่าไม่ขึ้นบนหัวให้ดูที่หน้า buff ที่เป็นบนช่องตัวละครก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นเช่นเดียวกัน เป็นทักษะ buff ให้กับเรานะครับ อืม อันนี้ก็เป็นทักษะ buff แบบพิเศษใส่ไข่หน่อยนะ หลายๆคนก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะก็เปิดให้ดู แต่ละอันมันมีเงื่อนไขสีของตัวเองนะ แล้วก็ option วงแหวนนะครับ ทุกครั้งที่มี ห้าคำสั่งนะครับ ค่าความแรงทักษะจะเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าหมื่น ปี หนึ่งแสน ปีเมื่อมี ห้าคำสั่งนะครับ damage สุดท้ายจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า และผลลัพธ์เอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ซึ่งบอกตรงว่าอารมณ์เหมือนหลงๆอ่ะ ที่ถ้าหากว่าคุณทำได้ หก buff หก สัญลักษณ์บนหัว ความแรงมันเพิ่มขึ้นมากๆ แต่ว่าอันนี้มันจะทวีคูณเพิ่มเป็น สอง เท่า มันจะแรงยิ่งกว่านะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปมัน buff คนละประเภทกันนะ อาจจะเทียบกันค่อนข้างยากนะครับ วงแหวนวิญญาณที่สามรูปแบบดอกไม้ ทักษะวิญญาณที่สามนะครับ สายธารแห่งท้องสมุทรนะครับ โจมตีปกติและเร่ง turn ผู้ร่วมทีม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ option วงแหวนนะครับ หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งพัน ปีผลเร่ง turn เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ห้าหมื่น ปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากว่าการโจมตีครั้งนี้เพิ่มเติมเนี่ย จะเพิ่มการเร่ง turn จากความเร็วต่ำสุดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน ปี เร่ง turn ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่ง turn เพิ่มเติมให้กับความเร็วต่ำสุดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จริงๆ อันนี้เหมือนจะโดดเด่น พี วี พี มากกว่ามั้งนะเร่ง turn นะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะไม่ต้องการเร่ง turn อะไรขนาดนั้น แต่ในกรณีที่ทีมเราช้าจันว่าแหวนนี้ดี เพราะว่าการทำที่ทำให้ทีมเราอะเร่ง turn ได้ตลอดเวลาแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นเลย มอนไม่ได้เล่นเลย การเล่นตีกระดูก damage มันยิ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับ มา วงแหวนวิญญาณที่สี่นะครับ ulti นั่นเองนะ ทักษะวิญญาณที่สี่เขี้ยวฉลามจู่โจมนะครับ เลือกเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนนะครับ และมอบ buff ให้อารมณ์เหมือนหลงๆเลย มอบ buff ให้แก่คนคนเดียวนะครับ โดยว่ามีชื่อว่าความเร็วนะครับ เป็นระยะเวลาถาวรนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับ buff นี้จะได้เล่นสองรอบ ง่ายๆว่าใครได้รับ buff นี้ได้เล่น turn เพิ่มขึ้นหนึ่ง turn ของตัวเองอะถึงสมมติถึง turn ของเซียนต้าหลิวอย่างเงี้ยเรามอบ buff นี้ไว้ใช่ไหมเซียนต้าหลิวจะได้เล่นสอง turn นะครับ และความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ option วงแหวนนะครับ หนึ่งพัน ปี มอบเกรดสองเกรดให้กับเพื่อนร่วมทีมคนนั้นที่ได้รับ buff จากทักษะนี้นะครับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ reset cooldown ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ปีความเสียหายท้ายเพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อได้เล่นสอง turn หนึ่งแสน ปีนะครับสถานะที่มอบให้กับตัวละครตัวนั้นที่ตัวเอง buff นะครับจะคงอยู่สองรอบได้หายไปนะอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น อะไรที่ดีมากถ้ามีหลงหลงด้วยแล้วเนี่ยสมมติว่าเราให้ทักษะเนี้ยกับตัวเซียนอ่า เทพซิวหลัวอะหลงหลงก็ให้เซียวไปก็ให้โอ้โหเล่นได้เล่นคนเดียวยาวๆเลยนะเพราะว่ามันเล่น ของตัว turn ตัวเองสอง turn แล้วก็เล่นแทนหลงหลงไปด้วยอ่ะเออถึงว่าหลายๆคน เอามาลงคู่กับหลงหลงมันดูอร่อยมากๆงั้นเดี๋ยวเราไปลองใช้ทักษะให้ดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสายดอกไม้กันครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจาร test เวลาเอามาลองจารจะไม่ได้ใส่ทีมเต็มแต่ว่าอันนี้จารใส่ทีมเต็มเพื่อให้มาดูนะครับ ให้มาดูในหลายๆส่วนนะ อ่ะอันนี้เราจะยังไม่มี buff อะไรขึ้นที่เป็นของฉลามเลยนะครับ ตัวละครน้องเซียวเซียวแหวนแปดจะเป็น skill สายทักษะควบคุมนะครับเห็นไหมได้มาแล้วครับ สีสีฟ้าครับเห็นไหมเป็นรูปฉลามตัวเล็กๆขึ้นแต่บนหัวไม่ขึ้นนะจารไม่แน่ใจว่ามันมันไม่ขึ้นเองหรือว่ามัน bug หรือว่าอะไรนะจารไม่แน่ใจ อ่ะอันนี้อาจจะด้วยจารใช้ผิดทักษะนะครับเห็นไหมมันจะมีสี เขาเรียกว่าตัวสี ทองขึ้นถูกแล้วนี่ สีทองก็คือมีขอบเขตหรือว่าเขตในเทนตัวเองนะครับเซียต้าเรียวมีสีเขียวนะครับสีเขียวคือการฟื้นฟูเอ้ยเสียสละพลังชีวิตหรือการสร้างโล่นะครับ เห็นไหม อันนี้จารก็ใช้ไปเห็นไหมมันจะมีสีของตัวเองอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่วน turn มาแล้วใช้ครับมันเป็นอารมณ์เหมือน skill เก็บ stack อ่ะ นี่เซียต้าเรียวได้เล่นสอง turn ก็เลยได้มาสองฉลามสีเขียว อันนี้ ถังซานเทพซิลหลัวนะครับก็จริงๆเราตัวละครสายคอแล้วไม่ต้องสนใจอ่ะรอน้องเสี่ยวป่ายมา buff ก็พอครับ อ่ะเสร็จแล้วออสการ์นะครับ ออสการ์จะเป็นตัวให้เกรดประจำทีม ให้เกรดก็จะได้เป็นสีม่วงนะครับ ไหนดูซิออสการ์ ติดติดใช้ buff อยู่อ่ะอันนี้ให้เกรดเพื่อนร่วมทีมไปแล้วนะ แต่ไม่ขึ้นแล้วก็ทักษะหนึ่งมันจะเป็น buff ทักษะนี้สมมติว่าเราให้ถังซานเทพซิหลัวนะครับ เห็นไหมจะมีปลาดุกดิกดุกดิกสีม่วงบนหัว อันนี้ได้เล่นทันทีครับ อันนี้เราก็ buff ปกติเลยนะครับ น้องเสียป่ายจะไม่มีฉลามคนเดียวนะแต่ก็มีบางคนที่ไม่ขึ้นบ้างนะครับอย่างเช่นออสการ์ก็ไม่ขึ้นเห็นไหมพอเราใช้ turn ซ้ำอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นครับคือเก็บได้สูงสุดที่ห้าคำสั่งครับ อันนี้เราก็เปิดใช้งานขอบเขตเขตแดนเปิดไป เห็นไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาครับ คือด้วยความที่เพื่อนร่วมทีมใช้เกรดจากตัว ตัวเรานะครับ อันนี้เราก็โจมตี สอง turn จริงๆอ่ะเราต้องได้สีแดงนะ เพราะว่า เราครอบครองสีแดงเอาไว้สำหรับตัว damage หลักซิลหลวงของเรานะครับ อ่าทีนี้ออสการ์ก็จะเป็นตัวสีม่วงนะแต่มันไม่ขึ้นในนี้น่าจะเป็นเพราะว่ามันมี buff เยอะบางทีก็มองไม่เห็นนะครับเนื่องด้วยจากถ้าหากว่าเขาไม่เอาปลาบินบนหัวด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็กอ่ะเราก็ไม่รู้เลยว่าเบ็ดเสร็จเสร็จสิ้นแล้วมันจะ เป็นยังไงนะครับ ยังไงยังไงต้องเอาสีมา อ่ะเสียไปการโจมตีปกติก็เห็นเห็นอยู่แล้วนะครับคือการ เร่ง turn ตีปกติก็เร่ง turn แต่เร่ง turn นี้เอาไปใช้กับ พี วี พี น่าจะเหมาะกว่า นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยก็เก็บไปเรื่อยๆจนมันเก็บเต็มหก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 ให้ครบทุกสีถ้าครบทุกสีจะเป็นผลดีมากกว่าเพราะอย่างที่เห็นว่ามันครบห้าคำสั่งแต่ละสีเนี่ยมันส่งผลลัพธ์ให้กับ buff ทีมได้เยอะมากๆเป็นไงครับเห็น buff ทางด้านสายหนึ่งน่าจะแนวแนวตีกระดูกชัดๆนะครับเป็น stack buff โอ้โหปวดหัวแล้วทีนี้ใครจะมาใช้ความสามารถให้ตรงกับคำสั่งของตัวเสี่ยวไปก็ต้องมาคิดกันอีกทีกันอีกทีในการลงนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสายสองกันบ้างที่เป็นทางด้านของเสี่ยวไปนะสายสองนี้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วสายหนึ่งมัน buff ตีกระดูกอะสายสองก็คงจะไม่พ้นทางด้านของการ พี วี พี สินะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูทักษะความสามารถครับวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งรูปแบบกิเลนทักษะวิญญาณที่หนึ่งคลื่นฉลามโผล่ซัดนะครับเรียกฝูงฉลามขาวสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดและฝ่ายเราจะได้รับวิญญาณฉลามหนึ่ง stack ถาวรนะครับหลังจากที่เสี่ยวไปได้เล่นแล้วจะได้เล่นซ้ำอีกใน turn ของตัวเอง option วงแหวนนะครับ หนึ่งพัน ปีนะครับมอบวิญญาณฉลามหากว่าเร่ง turn เพิ่มได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะหากว่าตัววิญญาณฉลามเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเต็มแล้วนะครับเร่ง turn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ปีที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆว่าสมมติว่าเรามอบวิญญาณฉลามจนเพื่อนร่วมทีมเต็มเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นการเร่ง turn แทนอันนี้ก็เหมาะกับการที่ พี วี พี มากกว่านะก็จริงๆก็เหมาะ พี วี พี นั่นแหละ ห้าหมื่น ปีนะครับเมื่อใช้ทักษะจะได้รับวิญญาณฉลามเพิ่มเติมนะแล้วก็ หนึ่งแสน ปีหากวิญญาณฉลามเต็ม ก็จะเร่ง turn เพื่อนร่วมทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ วงแหวนวิญญาณที่สองรูปแบบคีเลนทักษะวิญญาณที่สอง เจตจำนงแห่งท้องสมุทรนะครับเสี่ยวไปจะมอบทางด้านของผู้พิทักษ์ฉลามปีศาจให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดตามคุณสมบัติ ที่มีข้างต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเหมือนเดิมนะก็จะแยกสีแยกประเภทกันนะครับเมื่อเสี่ยวไปเนี่ย ได้เล่นภายในสนามจะสูญเสียทั้งหมดเลยก็คือง่ายๆว่าหากเสี่ยวไปตายในสนามเนี่ยทางด้านของตัวพิทักษ์ฉลามทั้งหมดที่มอบให้กับเพื่อนร่วมทีมจะหายทั้งหมดในเรื่องของตัวเสี่ยวไปเอง damage เพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ได้เล่นนะครับจะมอบผู้พิทักษ์ฉลามให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่ง stack สูงสุดคือห้า stack นะครับแต่ละ stack ก็จะเป็นสีเป็นอะไรของตัวเขาเอง เดี๋ยวหลายๆคนจะไม่เข้าใจนะครับอ่ะมันจะมีสีเหมือนกันเหมือนกันกับตัวที่เป็นสายหนึ่งแต่แค่แยกประเภทกันอันนี้คือสายสองนะครับ สีฟ้าคือไม่ถูกผลการกระทำของการเร่ง turn นะครับและจะได้เล่นทันทีเมื่อได้รับคำสั่งของตัวเสี่ยวไปสีเหลืองจะไม่ได้รับผลกระทบจากวิญญาณพลังวิญญาณหรือว่าการโดนตัดเกตนะครับ สีเขียวนะครับ อ่าเขาเรียกว่ารับสถานะแทนเสี่ยวไปสมมติเสี่ยวไปโดนใบ้เนี่ยเสี่ยวไปจะไม่โดนนะคนที่โดนสีคนที่มีสีเขียวอยู่จะโดนรับแทนและลบสถานะนั้นออกเมื่อได้รับคำสั่งเพิ่มเติมนะครับสีแดงนะครับหลังจากที่รับคำสั่งจะปล่อยทักษะวิญญาณที่หนึ่งหรือแปดใส่ศัตรูที่มีเลือด สูงสุดฟรีนะครับโดยไม่เสียพลังวิญญาณ สีม่วงนะครับโจมตีปกติสองครั้งนะครับเมื่อได้รับคำสั่งจะโจมตีปกติใส่ศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุด ดังนั้นใน พี วี พี ส่วนใหญ่ก็ต้องมีสายปีกไปเล่นด้วยเนาะการโจมตีปกติก็จะได้สีม่วงไปนะครับ โอ้ทักษะดู ดูอลังเหมือนกันนะอลังหมายถึงว่าอลังงงอะนะครับ option วงแหวนกันดีกว่านะครับเพราะว่า ดูความสามารถสีไปละนะจะได้รู้ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่งพัน ปีนะครับเมื่อเสี่ยวไปออกคำสั่งนะครับฟื้นฟูพลัง วิญญาณครั้งต่อไปให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็มนะครับ อ๋อฟื้นฟูพลังชีวิตครึ่งหนึ่งที่ หนึ่งพัน ปี แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่น ปี สองหมื่นห้าพัน ปีล้าง status ทั้งหมดออกไปนะครับ ห้าหมื่น ปีนะครับจะไม่ถูก damage จากการโจมตีครั้งถัดไป หนึ่งแสน ปีนะครับหลังจากเสี่ยวไปได้รับคำสั่ง จะมอบพลังวิญญาณฉลามถาวรสอง stack ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง ก็ จริงๆดูจากทักษะมันก็ดูหลากหลายและดีนะแต่ไม่รู้ว่าพอมันไปแยกประเภทกันแล้วมันจะเป็นไงบ้างในเวลาเล่นจริงๆนะ วงแหวนวิญญาณที่สามรูปแบบกิเลนทักษะวิญญาณที่สามหยาดน้ำประสานเขี้ยวโจมตีปกติใส่เพื่อนร่วมใส่ศัตรูนะครับและเพิ่มความเสียหายจากการโดนโจมตีครั้งถัดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแสน ปีส่วน ห้าหมื่น ปีจะเป็นความสามารถแยกเพิ่มเติมนั่นคือ เพิ่มความเสียหายที่เกิดจากการโจมตี ของสายค้อนและสายปีกอันนี้ดูเป็นน่าจะเหมาะกับ ตีกระดูกมากกว่าน่าเอาอันนี้ไปไปตีกระดูกน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งถ้าดูจากการที่จารลองแปลดูแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่มความเสียหายนะครับ วงแหวนวิญญาณที่สี่รูปแบบกิเลนทักษะวิญญาณที่สี่อาณาจักรฉลามปีศาจนะครับ เสี่ยวไปแปลงร่างเป็นฉลามปีศาจขาวนะครับโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดและเปิดใช้งานเขตแดนอาณาจักรฉลามปีศาจเป็นเวลาสามรอบนะครับเสี่ยวไปจะได้ลงมือทันทีหลังจากที่ใช้งานเขตแดนและมอบพลังวิญญาณฉลามถาวรสอง stack ให้กับเพื่อนร่วมทีม ในช่วงเวลาที่เขตแดนทำงานอยู่เนี่ยเร่ง turn ผู้ร่วมทีมนะครับที่ไม่ถูกโจมตีในรอบๆนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่ารอบนั้นเพื่อนร่วมทีมคนไหนไม่โดนโจมตีก็จะโดน เร่ง turn เพิ่มเติมขึ้นมาเพิ่มเติมให้อีกนะครับ หนึ่งพัน ปีนะครับเร่ง turn เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองหมื่นห้าพัน ปี ห้าหมื่น ปีนะครับทักษะนี้ได้รับสถานะข้อได้เปรียบน่าจะประมาณว่าเปิดมาปุ๊บใช้ใช้ได้ทันทีเอาจริงๆนะถ้าให้จารย์ดูจริงๆนะเสี่ยวไปเนี่ย ทักษะมันเหมือนทักษะ เอส เอส อาร์ เลยครับแค่มันอัปเกรดขึ้นมาเฉยๆเอออารมณ์มันคล้ายกับตัว เอส เอส อาร์ เลย option วงแหวน หนึ่งแสน ปีในช่วงเวลาเขตแดนนะครับศัตรูจะไม่สามารถลด turn ของเราได้หรือจะเป็นการเร่ง turn อะไรต่างๆพวกนี้จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย โอ้อันนี้ก็ เอาจริงๆมันเหมือนอัปเกรดจริงๆครับถ้าใครได้ลองใช้เสี่ยวไปที่เป็นร่าง เอส เอส อาร์ ที่มี ฉลามอยู่บนอยู่ตรงตรงอ่ะตรงพื้นเท้าอ่ะที่เพื่อนทีมฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเร่ง turn เราได้แต่ว่าอันนั้นเร่งได้นิดๆหน่อยๆแต่อันนี้คือไม่ให้เร่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่ามีรูปแบบเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จริงๆพอดูดีๆเนี่ยมันทั้งบุญและบูคือมันได้หมดเลยนะ อ่ะเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นสีไหมอุ้ยไม่เห็นละเมื่อกี้เห็นสีแวบๆใครดูไม่ทันกอกลับไปนะครับ สีของตัวน้องฉลามบนหัวแต่มันเหมือนมันมันบั๊กอยู่มั้งเออเมื่อกี้มีสีฉลามบนหัวแล้วก็ตอนนี้มีการแบ่งจ่ายนะครับนี่สีเขียว นะครับอ่าเซียวเซียวได้สีฟ้านะครับทางหน้าของอาอินได้สีได้สีเหลือง ตัวเซียนต้าหลิวได้สีเขียวนะครับออสอ่าตัวเทพซีโร่ได้สีแดงออสการ์ได้สีม่วงนะครับเห็นไหมครบทั้งห้าอันอันนี้จะแจกจ่ายให้กับทุกคนตามความเร็วที่ถูกเรียงเอาไว้นะครับอันนี้เรียงลำดับตามที่จารย์แปลให้เลยนะครับสีมันจะเรียงตามสีที่จารย์ได้แปลเมื่อกี้เลยนะครับก็คือ ฟ้าเหลืองเขียวแดงแล้วก็ม่วงครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ status ใดๆเรียงลำดับตาม speed ที่เราวางเอาไว้ นะครับอันนี้เตรียมลำดับตาม speed ที่เราได้วางเอาไว้เอาจริงๆอ่ะทักษะสายหนึ่งมันก็มันเขียนว่าเรียงตาม speed นะ อืมแต่ว่าอันนั้นเอ้ยอันนั้นมันตามค่าความสามารถที่ใช้ส่วนอันนี้ต้องเรียงตาม speed ใครจะโยกย้ายยังไงก็ปรับเปลี่ยน speed ในทีม นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะใน พี วี พี นะครับ ไม่ค่อยได้มีอะไรส่งเสริมอะไรมาก แต่ว่าเห็นปะมันจะหายไปครับ เวลาที่เราโจมตีปุ๊บ มันจะหายไปแล้วมันก็จะกลับมา จริงๆมันไม่ได้หายไปนะเพราะว่า buff มันมี buff อื่นเกินมามันก็เลยเอาอันอื่นมาทดแทน อ่ะอันนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่อันนะทักษะเวียนที่สี่นะครับอันนี้เป็นเขตแดนนะครับ นี่เขตแดนนะ อาจจะดูซ้อนๆกับอาอินหน่อยแต่ว่าสังเกตง่ายๆจะมีคล้ายๆเหมือนอันเนี้ยตัวฉลามอยู่รอบๆอันนี้ก็บั๊กนะปกติมันจะต้องว่ายวนๆรอบตัวเรานะครับแล้วก็มีอันล่างๆตรงเท้าเราที่มันเป็นเหมือนตัว เอส เอส อาร์ อันนี้จะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเร่ง turn ใส่เราได้นะครับก็คือไม่สามารถลด turn เราได้นั่นเอง เร่ง turn ตัวเองยังพอได้อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ทักษะเมียนที่หนึ่งนะครับเขี้ยวฉลามจู่โจม นะครับเออไม่ใช่คลื่นฉลามขาวโผล่ซัดนะครับ นี่อันนี้เป็นทักษะสายโจมตีนะครับโจมตีศัตรู ตูมนะครับ ง่ายๆว่าทักษะนี้จริงๆอ่ะแรงนะแรงมากๆอันนี้จันให้เขาหลอดเลือดไม่ตาย เสี่ยวป๋ายเป็นตัว support ที่ สร้าง damage ได้อารมณ์อารมณ์คล้ายๆมุมมองของเซียนต้าหลิวครับถ้าสมมติว่ามันลงแทนเซียนต้าหลิวจริงๆนะ ก็ถ้าเซียนต้าหลิวทักษะวิญญาณที่หนึ่งอ่ะใครเจอเข้าไปในขนลุกอ่ะแรงจัดๆเลยเมื่อก่อนอ่ะ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับ ส่วนทักษะอื่นเสริมๆก็จะเป็นพวกดีบง debuff อะไรต่างๆไม่ได้มีอะไรมากมาย เราได้เห็นทักษะทั้งสองสายของน้องทั้งแหวนหนึ่งและก็แหวนสี่กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านของกระดูกเฉพาะนะอันนี้จะมีแค่หัวกับขานะครับส่วนแขนเป็นกิจกรรมเพิ่มเติมที่จะเข้ามาพร้อมกับตู้ซึ่งจารยังไม่ได้ลงช่องให้แต่ว่าทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมสุ่ม สุ่มเพิ่มเติมนะแต่ในตู้เนี่ยจะมีหัวที่สามร้อยยี่สิบแล้วก็ขาที่สองร้อยสามสิบนะครับ กระดูกวิญญาณส่วนหัวนะครับจำนวนชั้นของฉลามวิญญาณฉลามทักษะวิญญาณสายสองเนี่ยที่เป็น พี วี พี อ่ะเพิ่มขึ้นหนึ่งและผลได้รับเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ สี่ดาวในช่วงเวลาเขตแดนผลลัพธ์การมองข้ามโลกของศัตรูจะไม่มีผล หลายๆคนจะสังเกตว่าตัวละครสายโจมตีจะมีความสามารถที่มองข้ามโลกการป้องกัน เออเพิกเฉยต่อเอฟเฟกต์การป้องกันอะไรเงี้ยแต่หากว่าเรามีเขตแดนอยู่ เอฟเฟกต์เหล่านั้นจะไม่มีผลครับง่ายๆว่าเราแทบจะถึกอึดถึกทนมากๆหกดาวนะครับในช่วงเขตแดนเนี่ยเมื่อเพื่อนร่วมทีมเสียพลังวิญญาณไปนะครับเสี่ยวป๋ายจะได้เล่นทันทีแล้วก็จะ reset ผลลัพธ์ของทักษะนี้ทุกๆการเปิดเขตแดนนะครับ อืมจริงๆก็ดูสวยมากๆเลยนะ กระดูกส่วนขานะครับผลลัพธ์ ของคำสั่งเสี่ยวป๋ายเพิ่มเป็นหกปกติคำสั่งจะได้ทั้งหมดห้า stack อันนี้จะเพิ่มเป็นหก stack นะครับ สี่ดาวเมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับคำสั่งหกคำสั่ง damage สุดท้ายจะเพิ่มขึ้นถาวร สิบเปอร์เซ็นต์ หกดาวเมื่อผู้พิทักษ์ฉลามนะครับ จะได้รับความเสียหายมอบให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อความสามารถพิทักษ์ฉลามแสดงผลนั่นเองว้าว buff แรงมากจากกระดูกด้วยนะและอ่ะแล้วก็จานแถมให้เป็นกระดูกที่มาจากตู้กิจกรรมนะครับ จริงๆจานแปลงในตู้กิจกรรมไปแล้วแหละแต่อันนี้ก็แปลงเพิ่มเติมให้ กระดูกแขนนะครับเพื่อนร่วมทีมได้รับความเร็วนะครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะเวียนที่สี่สายหนึ่งที่เรามอบให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนฉลามดุกดิกดุกดิกสีม่วงๆนะครับบนหัว สี่ดาวนะครับทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับห้าคำสั่งจะได้รับเพื่อนร่วมทีมที่มีความเร็วอยู่จะได้รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างเป็น damage สายให้กับเพื่อนร่วมทีมคนนั้นนะครับหกดาวนะครับเมื่อมีห้าคำสั่งผลลัพธ์จะหายไปคงอยู่หนึ่งรอบเป็นอย่างน้อยนะอันนี้จริงๆเนี่ยอารมณ์เหมือนตัวหลงหลงอะ หลงหลงทักษะหอแก้วทักษะวิญญาณที่สี่สายหนึ่งอะ ที่เมื่อคุณมีทั้งหมดสาม stack หอแก้วจะไม่หายไปที่เป็น buff ต่างๆจะคงอยู่เอาไว้หนึ่งรอบอารมณ์อันนี้ก็คล้ายๆกันจริงๆกระดูกนี้ดู value มากนะดูคุ้มมากๆเลยถ้าใครจะเปิดนะครับ แต่เนื่องจากการันตีมันก็ค่อนข้างน่ากลัวหน่อย อืม แต่ว่าชิ้นนี้ดู value ตรงหกดาวอะ buff ไม่หายไปจะคงอยู่หนึ่งรอบนะครับ ทีนี้เรามาดูค่าความสัมพันธ์นะ โอ้โห รู้จักคนเยอะจังเลย รู้จักกับเทพสมุทร รู้จักกับถังซานเทพสมุทร รู้จักกับปอไส้ซี แล้วก็รู้จักกับจูชิง รู้จักกับจูชิงดูแปลกๆนะ โอเค มา รู้จักกับเทพสมุทรนะครับ ทุกๆหนึ่งคะแนนของพลังวิญญาณที่ทักษะเสี่ยวไปเนี่ย ความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มขึ้นอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด ห้า เท่าเลย สูงสุด ห้า stack โอ้ ก็คือไอ้นี่แหละที่เป็น สายที่เป็นตัว เขาเรียกว่านะ ห้าคำสั่งอ่ะ อันนี้หนึ่งคำสั่งไง ห้าคำสั่งก็คูณห้า อุ้ยจริงๆโหดมากเลยเนี่ย ดีน่าเทพสมุทรจันทร์มีแล้ว อ่ะ ตัวถังซานเทพสมุทรใครยังไม่มีรอรอบ rerun นะครับ รอบที่มันเป็นกิจกรรมฟรี ถังซานเทพสมุทรไม่มีให้สุ่มนะครับ ทุกครั้งที่เซียวป่ายเนี่ยเร่ง turn นะครับ ความเสียหายสุดท้ายที่เกิดของทีมเราจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับได้ห้าครั้ง เท่ากับว่าถ้ามี อันนี้อยู่ หนึ่งล้วนดีกว่า เออ เพราะว่าทักษะเป็นที่สามเร่ง turn เพื่อนร่วมทีมได้ ถ้ากับ มีเทพสมุทรรู้จักกับถังซานเทพสมุทรหนึ่งล้วนดีกว่า เออ อันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้า ห้า ห้าครั้งเลยอะมันแรงมากเลยนะครับเนี่ย เออ เดี๋ยวนี้มัน buff มันโหดมากเลยนะ แค่แค่รู้จักใครคนหนึ่งก็ buff โหดเกินนะครับ รู้จักกับปอไซซีคือความเสียหายที่สร้างโดย เพื่อนร่วมทีมนะครับ ใน turn ของตัวเองจะเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ด้าน พี วี พี หน่อยๆ แล้วก็รู้จักกับจูจูชิงนะครับ ไหนดูซิ เมื่อเสี่ยวป่ายปลดปล่อยทักษะวิญญาณนะครับ จากการโจมตีปกติหรือว่าการใช้ทักษะความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีของสายค้อนและก็สายปีกครั้งถัดไปเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ เมื่อเสี่ยวป่ายโจมตีปกติไปปุ๊บ เพื่อนร่วมทีมจะโจมตี แรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเป็นค้อนหรือปีก แม่เจ้า อันนี้คือแม่เจ้าจริงแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆอ่ะมันเหมือนทักษะเดิมของตัวเสี่ยวป่ายเองที่เป็นสายหนึ่ง มันเหมือนเดิมเลย เหมือนสร้างร่าง เอ เอส อาร์ ที่โจมตีปุ๊บครั้งถัดไปสายค้อนตีแรงขึ้นอ่ะ แต่อันนี้เขาเพิ่มสายปีกให้ ซึ่งเสี่ยวป่ายร่าง เอส อาร์ ปกติให้แค่สายค้อน แต่ตัวนี้อัปเกรดให้ จริงๆจุดชิงเนี่ยน่าเปิดไว้หาเหมือนกันนะ เอาอีกแล้วน่าเปิดอีกแล้ว เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวความสามารถทักษะวิญญาณกระดูก แล้วก็ความสัมพันธ์รู้จักของน้องเสี่ยวไป๋ เอส พี นะครับ ก็เรียกว่าตัวละครนี้สวยมากๆใครที่จะเปิดหานะตัวนี้เนี่ยเป็นร่างดั้งเดิม อันนี้จะเป็นร่าง skin นะครับ จริงๆเนี่ยร่างดั้งเดิมก็สวยแล้วนะร่าง skin ก็สวยเช่นเดียวกันแต่ว่าคนจะชอบแบบไหนนะนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่สวยมากๆฉันชอบร่างดั้งเดิมมากกว่าฉันชอบสีขาว สีขาวแซมดำเข้มๆอะไรเงี้ยคล้ายๆลายทะเลดำอ่ะ ค่อนข้างสวยสุดๆเลย เก็บตรงเก็บตัวกันเอาไว้แล้วกันนะใครที่จะเปิดหาสำหรับใครที่มีความคิดเห็นว่าตัวละครนี้เก่งไม่เก่งจากการที่จารย์ฟัง รีวิวไปแล้วเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิป หากว่าจารย์แปลตรงไหนผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง WineNight Gamer สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง สนับสนุนสตรีมเมอร์ WineNight Gamer กันได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ